ทุกคน เป็นยังไงครับ น่ากินไหมครับ นี่ นี่ ให้ดูเน้นๆ ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดีทุกคน สวัสดีครับ มื้อนี้จะได้พามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ขั้นตอนการเฮ็ดมีหยังแหน่เนาะ ไปเลยทุกคน ขั้นตอนการเฮ็ดก็มีเท่านี้เนาะ นี่ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว รากผักชี แล้วก็ต้นผักชี พริกเขียว พริกขี้หนูเขียวทุกคน มาเบิ่งการเฮ็ดแล้วกับการปั่นเนาะทุกคน มาเบิ่งเลยทุกคน บ่ยากทุกคน นี่ พริก
แม่นึกถึงบ้านโบราณ
ทุกอย่างรวมกันทุกคน แล้วก็ปั่น ปั่นรวมกันทุกคน นี่ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้จะเสร็จนะทุกคน ทุกคน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดู ทุกคน ชิมก่อน อร่อยทุกคน สูตรนี้เดี๋ยวผมบอก เสร็จแล้วทุกคน เทใส่โหลไว้ นี่ น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน มันก็เขียว นี่ นี่ทุกคน จะให้ดู นี่ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มันจะมีแค่อันที่หั่นไว้อะค่ะ
นะ
ไม่เห็นมาเลย
มาทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นหมูมะนาวน้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้เนี่ย ผมจะมาทำให้ดู นี่แบบผมนะครับ ไม่ใช่แบบคนอื่นนะ สไตล์ผมนะครับ คนอื่นอาจจะทำอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าผมทำแบบนี้ครับ นี่ ที่จริงมันก็มีคะน้าครับ พอดีวันนี้คะน้าหมดทุกคน นี่นะครับ นี่หมูที่ผมลวกไว้ ผมบีบมะนาวใส่แล้วทุกคน นี่ทุกคน หมูหั่นเองทุกคน สไลด์ไม่สวย เข้ามาดูทุกคน มันอาจจะแห้งทุกคน มันจะแห้งไปนิดหนึ่ง นี่ อันนี้เมนูกับแกล้มนะทุกคน อันนี้เป็นเมนูกับแกล้มทุกคน นี่ โปะเข้าไปทุกคน โปะเข้าไป นี่ หมูมะนาวทุกคน เมนูร้านเหล้านี่ชอบเลยทุกคน เวลาเมาๆ หรือว่าเวลาแห้งๆ เนี่ยไปกิน กินได้เลยทุกคน กับแกล้มดีๆ นี่เองทุกคน นี่ ใครที่แต่งสวยก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน นี่ นี่ นี่ทุกคน งบทะเลมาใหม่ มาทุกคน นี่ นี่หัวจาน หัวจาน น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้นี่แหละทุกคน ราดเข้าไป นี่ โรยกระเทียมทุกคน แล้วก็พริก ที่จริงมันมีใบสะระแหน่ด้วยนะทุกคน มันจะเข้ากันเลย นี่ นี่ทุกคน เป็นยังไงครับ น่ากินไหมครับ นี่ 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 ให้ดูเน้นๆ ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย